สวัสดีครับหลังจากที่เมื่อวานครับสัญญาว่าจะมารีวิวเจ้าโย่นะครับตัวไอตัว truck ตัวใหม่ Merati S ห้า นะครับนะครับเมื่อวานได้ของมาสดๆร้อนๆเลยนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาชำแหละครับจะชำแหละให้ดูตั้งแต่ S สี่ S ห้า ว่ามันต่างกันยังไงนะครับคุ้มค่าไหมที่เราจะเปลี่ยนนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันครับผม แฮ่สวัสดีครับวันนี้นะครับหลังจากที่เมื่อวานเราบอกแล้วนะครับว่าจะมาชำแหละทรัคให้ดูนะครับได้สดๆร้อนๆเราก็ลื้อครับเพราะเราสายช่างโซนครับผม
อ่ามาแล้วครับนะครับ
นะครับวันนี้เราอยู่กับจานเอ๋ยครับแล้วก็คนนี้ครับบังแงะเอ้ยบังซีดนะครับที่ฉายาบังแงะนี่คือแม่งแงะทุกอย่างจริงๆครับ
ใช่ครับมาถึงก็แงะ
ลื้อนู่นปะนี่นะครับโอเควันนี้นะครับมาดูนะครับตัวที่เราจะเอามารีวิวนะครับวันนี้นะครับทาง นี้นะครับ S สี่ อ่าชี้อ่าน S สี่ นะครับ S ห้า S หก ไม่ใช่ Merati นะครับมันจะมีบอกอยู่แล้วครับว่าอันนี้ S อะไรนะครับ
S สี่
S ห้า
S ห้าแล้วก็
อ่าตัวนี้เป็น truck ตัวใหม่นะครับก่อนอื่นเลยครับเรามาชั่งน้ำหนักก่อนว่ามันต่างกันยังไงแต่คืออันเนี้ยอาจจะไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากเพราะว่าตัว Merati เนี่ยมันคือง่ายมันมี truck ติดมาเลย
แล้ว
นะครับแต่เราถอดออกก็ถือว่าช่างๆไม่เยอะนะ
ลองดูครับลองดู
โอเคครับมามาดู S สี่ ก่อนมา
อ่าขึ้น
หยิบเอ้ยเออโอเคมา
นี่ครับนี่นะครับ S สี่ S
ปิดพัดลมก่อนปิดพัดลมก่อน
มันดิ้นมันดิ้น
เปล่าตัวเลขดิ้น
มันดิ้น
โอเคมาโอเคครับมาชั่งเลย
อ่าวางเลยครับ
แล้วนึงเหลือสูงกันดิแท้ก่อน
นะครับ
มันไม่เหลือช่างมันเถอะนิดหน่อย โอเคตัวนี้อยู่ประมาณห้าร้อยแปดสิบแปดกรัม
อ่าครับ
โอเคครับตัวต่อไปครับผม
S ห้า
นี่ตัวนี้ S ห้า ครับผม หกร้อยสิบสองกรัมครับและตัว Merati ครับผม
หนักแน่นมากอืม หนักอยู่เลย
ตัวนี้หกร้อยกรัมเออเฮ้ยทำไมมันหนักกว่าเดิมวะ
ไปทำไปทำมามันไปงี้วะ
เออ อ๋อ ก็คือโอเคมันอาจจะเปลี่ยนในเรื่องแค่เรื่องของรูปแบบไงคือปกติอย่างไอ
เออ เอออื
ไอตัว truck S สี่ S ห้า เงี้ยคือเราต้องเอา
ม
truck มาติดใช่ป่ะแต่เนี้ยคือมันมี
อ่าครับ
truck มาเลย
อ่าก็ติดไปเลยเห็นไหม
อ่ามันก็มาเลยติด truck เรียบร้อยมาพร้อม
จริง
truck
จริงเหมือนกันนะ
อ๋อมิน่าราคาแม่งแพงขึ้นจาก เจ็ดพัน เอ้ยจาก สี่พัน มาเป็น เจ็ดพันแปดร้อยสามสิบ เนาะ โอเคงั้นเดี๋ยว
จริงไหมเนี่ย
ขอเวลาชำแหละภายในแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเจอกันครับผม ครับหลังจากที่บางแงะของเรานะครับได้รื้อทุกตัวเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้เรามาดูส่วนประกอบข้างในครับก็คืออันนี้ของ S สี่ นะครับอันนี้ของ S ห้า และอันนี้ของ
มาสี่
Merati นะครับ คือต้องบอกว่านะครับภายในแม่งเหมือนกันหมดเลย
เหมือนมันครับ
นะครับคือส่วนต่างระหว่าง S สี่ กับ S ห้า ก็คือแค่ไอตัวเบ้าตัวเบ้าสปริงเฉยๆแล้วก็ค่าความแข็งของสปริง
ปริง ขนาด
นะครับแล้วก็ขนาดนะครับเดี๋ยวเอาสปริงทั้งสามตัวมาเทียบให้ดูครับ มา คือตัว Merati เนี่ยมันจะเหมือนกับ S ห้า นะครับแต่ตอนนี้เท่าที่ลอง feel เว้ยคือ ถ้า S สี่ สำหรับคนน้ำหนัก ต่ำกว่าห้าสิบใช่ไหม
ครับ
ถามว่าเกินกว่านั้นเล่นได้ไหมผมบอกเลยว่าเล่นได้ครับแม่งแต่หน้าโคตรไวเลยฮะ นะครับส่วนเจ้า S ห้า กับ Merati หลังจากที่ได้ลองเมื่อวานเนี่ยก็คือคือบางทีเวลาทดสอบว่าอันไหนมันแข็งมันอ่อนอะไรบางทีมันต้อง ใช้ deck ความยาวเท่ากันคือเราต้องกำหนดปัจจัยทุกอย่างให้มันเท่ากันใช่ป่ะคือพอดีเมื่อวานลองตัวเจ้าภูคัส สามสิบสี่จุดห้า นะครับแต่ว่าไอตัว S ห้า ของผมเนี่ยปกติมันเป็นอะไรก้าสามสิบสาม
ใช่ครับ
นะครับดังนั้นนะครับ ถ้าความลื่นความอะไรเงี้ยคืออาจจะด้วยที่ตัว S ห้า ตัวเก่าเนี่ยผมเล่นมานานแล้วมันก็เลยค่อนข้างที่จะนิ่มกว่า
ใช่ครับ
นะครับส่วนไอตัวเจ้า Merati นะครับคือที่เขาบอกว่านิ่งขึ้นอะไรขึ้นอ่ะคือ ก็บอกไม่ถูกว่ะนะเพียงแต่ว่าตัวเจ้า
อืม
Merati มันต่างที่ว่ามันมี truck อยู่ในตัวของมันเลยเนี่ยไอ้ truck ตัวเนี้ยเนี่ย มันมันจะใส่มาเลยมีแบบพร้อมเลยแต่ว่าเจ้า
มันมาเลยก็เป็นอะแดปเตอร์
S สี่ S ห้า เนี่ยคือ มันจะขายแยกแค่ surf adapter นะครับแล้วก็พวก
ใช่ครับใช่ครับเป็นอะแดปเตอร์ครับ
riser pad รองหลัง นะครับแต่ดูที่ครับภายในนี่แม่งเหมือนกันหมดเลยตัว thruster bot washer thruster bearing นะครับอุปกรณ์ทุกอย่างเหมือนกันเดะสปริงตัวเดียวกันเดะนะครับต่างกันแค่แบบ น้ำหนักก็ไม่หนีกันมาก
ไม่หนีครับไม่หนีครับ
นะครับ
ไม่หนีครับผม
สรุปแล้วนะครับอ่า S สี่ กับ S ห้า นะครับราคา สี่พัน บาทครับ
ครับผม
ส่วนเจ้า Merati ตัวนี้นะครับของใหม่ เจ็ดพัน แปดร้อยสามสิบ บาทครับผม
นั่นแหละครับ
ไม่รู้ว่าเวลาที่เขาขายมาเนี่ยเขาขายมาแต่อะแดปเตอร์หรือเปล่า
ใช่ใช่
หรือว่ามันมาพร้อมอ่าเซ็ต truck หน้า truck หลังอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะครับแต่จะอย่างไรก็ตามครับ
ใช่ใช่ครับ
อยากได้ต้องทักครับ ไม่มีของ
ครับผมมีครับสุดท้ายกันแล้วแต่
<laughs> โอเค ก็สรุปแล้วนะครับ ถ้าอยากจะลองฮะ ก็จ่ายเพิ่มกันอีก สาม เท่าไหร่วะ สามพัน
สามพันกว่ากว่า
สาม สามพันแปดร้อยสามสิบ บาทนะครับ เพื่อให้ได้ลองเจ้า Merati ที่ feel คล้ายๆกับ S ห้า นะครับ แต่บอกเลยครับ ถ้าเล่นพื้นเรียบเอาจริงก็ไม่ค่อยรู้สึกหรอกแต่คือเราอ่านตามสเปค
ใช่ครับ
content เนี่ยเขาบอกแค่ว่าแบบเออเจ้าตัว Merati เนี่ยมันถูกออกแบบมาสำหรับการเล่นที่มันแบบ aggressive ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็แบบพวก aerial trick อะไรเงี้ยมันจะทนทานกว่านะครับ
แน่นอนครับ
แต่ถามว่าถ้าเราเล่นธรรมดาทั่วไปผมว่าก็ไม่ค่อยแตกต่างครับ ดังนั้นนะครับ ใครซื้อซื้อครับ ใครไม่ซื้อก็ไม่ซื้อครับ ไม่ซื้อก็ขโมยเพื่อนครับ
ครับผม
โอเคครับ ดังนั้นนะครับ รีวิวแล้วตามสัญญานะครับ ขอจากกันแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับบางแงะ
ครับผม
สวัสดีครับจานเอ๋ยบาย